ไปไปหยังเขานะนั่นนั่นนั่น
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ มาดูเด็กน้อยเฝ้าแม่อีกแล้ว อุ๊ย ตดปอดปอด เป็นหยัง ฮะ เขานอนหันหลังให้ ว้าย กินนมก็บ่ได้ เขานอนหันหลังให้ ไปไปหยังเขานะนั่นนั่นนั่น ฮึบ โอ้ย ลุกแล้ว หิวนม ปลุกแม่ลุก หิวนม อื้อ ดีใจแล้ว เขาลุกแล้ว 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 หิวนม หิวนม หยับมา หลาสิกินนม หยับมา หยับมา หลาหิวนม โอ้ อ้าปาก เออ หาวนอนเลย พุ่น พุ่น กินฝั่งนี้ เอา เอา อืม แม่ลุกแล้วบัดนี้ คิวเจ้าของสินอนแล้วบัดนี้ กินนมแล้ว อื้อหือ หึ พี่ปีเฮ็ดหยัง หึ เฮ้ย เมื่อกี้ หึ หึ คนเฝ้าน้องตินี่ หึ คนเฝ้าน้องติ กาแฟไปไส กาแฟไปไส นั่น นั่งเฝ้าน้อง โอ้ ปุ่นกาแฟ กาแฟอยู่นำพี่ปี อืม อืม มาแล้ว อืม เฮ้ย เฮ้ย องครักษ์ กินอิ่มไปนมมัน เห็นเขามาแล้วฟ้าวย่างมาใส่เขาโลด หือ กินอิ่มแล้วติ หือ ยังดูดปาก ไปไปกินนมก่อน ไปกินนมก่อน อือ พี่บอกไปกินนมก่อน มึงเหี่ยวหมดแล้วนะ ไปเร็ว ไปกินนม ตาตีหมกกอก แม่ตายเพิ่นคัน คันหูไม่รู้เป็นอะไร <laughs> อ่า ปวด อืม ถูขวกๆเลยคัน กินนมอิ่มแล้วไป นี่ มึงกินข้าวเดียวหนึ่ง ไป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 กินนมก่อนเด้อ กินนมเด้อ เห็นพี่มาแล้วเดินมาเลย อืม เพิ่นหักเกาสั่นๆ ไปคือถักเกาแล้วแม่ตาย สรุปปลุกเขาลุกนี่กินน้อยเดียว เต อืม ปลุกแม่ลุกอย่างดี พุ่น ว้าย หาวนอน <laughs> ปลุกเขาลุกมาแล้วมันกิน มึงพี่ปียืนหลับ พี่ปียืนหลับแล้ว อืม ปีเอ้ย ง่วงก็นอนลง ว่าจั่งใดเฒ่า หือ ผู้บ่ ผู้บ่าวพระเอกใหญ่ ตัวตึงในบ้านนี่นี่ หึ ลักกี้ นี่ นี่ โอ้ย ง่วงก็นอนลง ทั้งพี่ทั้งน้องมึงเนี่ย พี่ก็ยืนหลับ ว้าย หลายหาวแล้วเด้อ ยืนเฝ้าแม่นี่ เป็นยามนะคะ เฝ้าแม่ นอนลง นอนลง นอนลงเลย แม่ตื่นแล้ววันนี้หล่าก็นอนเลยเนี่ย อืมนะ แม่ตายเพิ่นถูเพิ่นคันเพิ่น พู้น ใบให้แม่แม่ละเด้อพู้น เขียนให้แม่แม่แล้วใส่หน้าผากแล้ว ท่าเหมือนสินอน แต่สินอนบ่ ยืนหลับคือพี่แล้วเนี่ย เอ้า ทั้งพี่ทั้งน้องนะยืนหลับเอ้า ปลุกก็ลุกหยังลุกมากินนมเขาหน่อยเดียว นอนนอนนอนเร็ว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  <laughs> ยืนหลับ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ยืนหลับแล้วแม่แม่เอ้ย นี่ นอนลงมันบ่ทันได้แกล้งเลยนอนลง เอาแม่แม่สิเฝ้าได้บัดนี้เอานอนลง เฝ้ากันคนละทีเอา วาย เด็กหญิงหลอด ยุงก็หลายหลายแม่แม่เอ้ย ยุงเยอะมาก อืม คัน หาหม้องถู ดูสิ โอ้ย เอ้ยนั่นแม่ เอ้ยนั่นแม่ เออ ส่ำนั่น นอน แน่ใจนะว่าเจ้าจะนอนท่านี้ หือ แน่ใจนะว่าจะนอนท่านี้ เตรียมพร้อมลุกเสมอใช่ไหม โอ้ ท่ากบ เฮ้ย ไอ้นั่น แม่ยืนกวมแล้วทิ่มลง ตี เออ สั่นตัว นอนแล้วบัดนี้นอนแล้ว หลับจ่อย อ้าปากจ่องป่อง หืม ปลุกแม่ขึ้นมาเฝ้า <laughs> งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่แม่หลับแล้ว บ๊ายบายจ้า อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ